อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณคิดว่าคุณจะทำค่ายได้ไหมอ่ะ
ได้ครับเพราะว่าวันนี้เป็นงานชิ้นหนึ่งครับที่เราจะทำให้ผู้อื่นได้ยิ้มนะครับก็ตามชื่อกลุ่มเรากลุ่มรักยิ้มนะครับก็ถ้าเกิดเขายิ้มได้ก็ถือว่าสำเร็จแล้ว
ค่ะ คุณคิดว่าวันนี้งานคุณจะผ่านไปได้ดีไหมคะ
ผ่านไปด้วยดีครับเพราะว่าเรามีทีมงานที่สร้างสรรค์มาอย่างดีแล้วแล้วก็ยังมีอาจารย์นะครับอีกหลายท่านที่ฝีมือทั้งนั้นเลยครับ
โอเคค่ะ แล้ว แล้วมีอะไรจะฝากน้องๆไหมคะ
ฝากถึงน้อง SBAC ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็อยากจะฝากว่าจบกันแล้วเนาะก็ตั้งใจเรียนนะเดี๋ยวเราขึ้นมหาลัยแล้วนะครับเลือกมหาลัยที่ตัวเองชอบนะครับแล้วก็ฝากกลุ่มของเราไว้ด้วยนะครับเข้าไปดูได้ที่ YouTube นะครับหรือว่า Facebook ก็ได้นะครับกลุ่มเรานะกลุ่มรักยิ้มนะครับมีมีอัปเดตให้ดูตลอดเวลาครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทำไมถึงมาค่ายนี้ครับ
อ๋ออยากมาทำอยากให้ทำแบบทุกคนยิ้มได้เพราะเราอะไรอย่างนี้
อ๋อตื่นเต้นไหมวันนี้คิดว่าทำได้ไหม
มากเลย น่าจะทำได้นะเพราะเคยทำมาแล้ว
เอานะครับคิดว่าเด็กจะยิ้มไหมครับตามที่เราคาดหวัง
น่าจะ alert ตามนะ
อยากฝากอะไรถึงน้องๆไหมครับ
ก็อยากจะฝากว่าใครที่อยากจะมาทำกิจกรรมนะคะ ก็สามารถมาร่วมทำกับพี่ได้ ติดต่อได้ที่ชมรมรักยิ้มนะคะ
ด้านหลังขึ้น
ตามอยู่ด้านล่าง
อ่าสวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้มาทำอะไรครับ
อ๋อ วันนี้มาทำสันทนาการให้น้องๆ SBAC นนทบุรีค่ะวันปัจฉิมนิเทศค่ะ
เออ เออทำไมทำไมถึงมางานนี้ครับ
เออเพราะว่าใจเรารักในสันทนาการนะคะ เออแล้วเราก็คิดว่าเราทำให้เขายิ้มได้แน่นอนด้วยเสียงหัวเราะของเรา
มั่นใจแล้วว่าเขาจะยิ้มได้มั่นใจไหม
ชัวร์ค่ะ มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ่า
ไม่ยิ้มได้ให้มันรู้ไป
เออจากฝากอะไรไหม
เอออยากฝากน้องๆไว้นะคะว่าเราจบไปแล้วปีนี้ขอให้ปีหน้าและอนาคตเราเรียนต่อให้สูงๆนะคะ แล้วก็ได้งานที่ดีทำอย่าลืมพี่คนนี้ด้วยนะคะ
ไอ้ยะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มาค่ายปัจฉิมนิเทศของ SBAC นนทบุรีนะคะ
ไปไปที่ไหนครับเนี่ย
ไปที่นครนายกค่ะ
อ๋อเออแล้วทำไมครับทำไมถึงมาค่ายนี้
อ๋อพอดีว่ามาค่ายนี้คือเราจะพาน้องๆเขามาผ่อนคลายมา relax อะค่ะ มาเอาเสียงหัวเราะมาเอารอยยิ้มของน้องๆเขากลับไปอะค่ะ
อ่าแล้วคิดว่าจะทำให้เขายิ้มได้ไหมครับ
แน่นอนที่สุดเลยค่ะ
เออเรามีทีเด็ดอะไรที่จะทำให้เขายิ้มได้
หน้าตาค่ะ หน้าตาค่ะ หน้าตาค่ะ
ไอ
หน้าตาน่ารักขนาดนี้พี่
อยากอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆไหมครับ
ค่ะก็อยากให้น้องๆ ไปเรียนต่อกันทุกคนนะคะค่ะก็อยากให้น้องๆมีอนาคตที่ดีกันทุกคนค่ะ ก็อย่าลืมพี่ด้วยนะคะยังไงก็โทรมาหาพี่ก็ได้ค่ะพี่เป็นเพื่อนคุยหรือว่าเป็นที่ปรึกษาได้ค่ะ
สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับเรากลุ่มรักยิ้มนะครับเราจะไปทำกิจกรรมนะครับของ SBAC นนทบุรีกันนะครับวันนี้เราก็ไปกันสี่คนด้วยกันนะครับก็มีหนูเล็กนะครับมีนุ่นนะครับมีเปรี้ยวนะครับแล้วก็มีออฟนะครับวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมฐานนะครับสองฐานด้วยกันนะครับก็มีฟุตบอลนะครับแล้วก็กิจกรรมเกี่ยวกับ การเล่นน้ำแล้วก็หา อาร์ ซี นะครับแล้วก็เราจะไปที่นครนายกวังรีรีสอร์ทนะครับก็กิจกรรมกลางคืนก็จะมีเช่นกันนะครับเป็นการแสดงเดี๋ยวเราไปดูภาพกิจกรรมกันเลยครับ
บอกกับฉันได้ไหม ว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมากใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบบอกความในใจกับฉัน อยากจะรู้ว่าใจเธอคิดเช่นไร หรือว่าเธอคิดจะแกล้งกันเธออยากเห็นน้ำตาของฉันใช่ไหม อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจ ก็ความรักของเรายังดีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดอย่างนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดอย่างนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า ทำไมเธอจึงใจร้ายเธอรู้ไหมว่าฉันเป็นคนคิดมาก ทำให้ใจฉันวุ่นวายเป็นแบบนี้เราใครจะรับผิดชอบอยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องร้องไห้ ก็ความรักของเรายังดีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกัน ใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดอย่างนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดอย่างนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า ก็ความรักของเรายังดีอยู่ใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดอย่างนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดอย่างนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า ก็ความรักของเรายังดีอยู่ใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิม
นี่คือทำนองแห่งความหลังระหว่างเรา ได้ยินเมื่อไร ยิ่งนึกถึงวันเก่า นานนานแค่ไหน แต่เพลงนี้ของเรา ยังทุ่มอยู่ในใจ เพลงแห่งความรักที่เธอร้องเป็นอย่างไร วันที่เงียบเหงาเธอจะคิดถึงเพลงของใคร ตั้งแต่จากกัน วันนี้เธอเป็นไง ฉันอยากจะรู้เมื่อนาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินและวันเวลาเธอไม่ทุกทุกสิ่งเปลี่ยนไปแต่ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาอ้างว้างที่ไร ในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ่มในใจ วันที่ความฝันมันไม่เห็นเป็นอย่างใจ กระเจิดกระเจิงผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปกันใหญ่ เพียงแต่อย่างน้อยฉันก็ยังชื่นใจ ที่เคยมีเธอกันนาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินและวันเวลาทำให้ทุกทุกสิ่งเปลี่ยนไปแต่ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้
ยังคง
มีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาอ้างว้างที่ไร ในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ่มในใจ ต่อให้เราไม่พบไม่เจอเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ่ม ในใจ No, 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 no.
ในวันที่เราต้องไกลห่าง ในวันที่เธอนั้นอ้างว้าง อยากให้รู้ว่ารักไม่เคยห่างใจฉันอยู่ข้างๆเธอ ในวันที่เราต้องไกลกัน ข้างกายของเธอไม่มีฉัน เธอพบใครใครแล้วไว้วันขอเธอนั้นอย่าปั่นหัวใจ มองได้แต่อย่าชอบ เพราะมันจะทำให้ใจฉันบอบช้ำ คุยได้แต่อย่านาน อย่าสร้างความผูกพันในใจฉันไว้วันสนิทได้แต่อย่ามาก เดี๋ยวมันจะเกินมากกว่าเป็นเพื่อนกันที่ไม่ได้และขอไว้นั้นคือรักที่ฉันจะอย่าปันในใคร ในวันที่เราต้องไกลห่าง ใจอาจหวั่นไหวและเคว้งคว้าง แต่ขอให้รักมันคงไม่เหินห่างไม่จืดจางวางใจต่อกัน ในวันที่เราต้องไกลกัน ข้างกายของเธอไม่มีฉัน เธอพบใครใครแล้วไว้วันขอ
I'm looking for some girls, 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 some girls. I'm looking for some girls, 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 some girls. Looking for some girls, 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 some girls. I'm looking for some girls, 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 some girls.
Girls, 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 some girls. I'm looking for some girls, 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 some girls. Looking for some girls, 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 some girls. I'm looking for some girls, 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 some girls. Gone wild. Girls gone wild. I'm looking for some girls, looking, looking for some girls. I'm looking for some girls, looking, looking for some girls. I'm looking for some girls, looking, looking for some girls. I'm looking for some girls, for some girls. Gone wild. Looking for some girls, looking, looking for some girls. I'm looking for some girls, looking, looking for some girls. I'm looking for some girls, looking, looking for some girls. I'm looking for some girls, for some girls. Gone wild. Girls gone wild.
What up, bitch? Shake it if I want to. What up, bitch? What you looking at? What up, bitch? I shake it 'cause I can. I got them boys dropping 'cause they looking at my ass.
I'm looking for some girls, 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 some girls. I'm looking for some girls, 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 some girls. Looking for some girls, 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 some girls. I'm looking for some girls, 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 some girls. Gone wild. Girls, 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 some girls. I'm looking for some girls, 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 some girls. Looking for some girls, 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 some girls. I'm looking for some girls, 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 some girls. Gone wild.
ยังเลยครับ ยังไม่ครบใช่ไหม
I'm looking for some girls, looking, looking for some girls. I'm looking for some girls, looking, looking for some girls.
อัดวิดีโอครับ
I'm looking for Some girls, looking, looking for some girls. I'm looking for some girls, for some girls, go
ขอเซ็กซี่
out.
นิดนึงนะคะ
Looking for some girls, looking, looking for some girls. I'm looking for some girls, looking, looking for some girls. I'm looking for some girls, looking, looking for some girls. I'm looking for some girls, for some girls, go out. Girls go wild.
What up, bitch? I'll shake it if I want to. What up, bitch? Hey, what you looking at? What up, bitch? I shake it 'cause I can. I got them jaws dropping 'cause they looking at my ass.